อ่ะประนมมือค่ะอ่ะประนมมือค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโต
โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุท
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เดียเดีย ยายืมือดูมือ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมุ
สาธ
ิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธ
สาธุ
ุ สาธุ
สาธุ
สาธ
สาธุ
ุ